สวัสดีค่ะผู้ติดตามมาพบกับฟ้าจังอีกแล้วนะคะกับ Royal Series ฟ้าจังกระเทยไทยในญี่ปุ่นโยโกโซประจังเดชฉันเป็นต้นจบปะจุกุจุกุยอดชาค่ะตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านไอศครีมของญี่ปุ่นนะคะจะมีร้านหนึ่งที่ประเทศไทยมีเหมือนกันนะคะคือเขาจะเอาไอศครีมมาวางไว้ที่ถาดเนี่ยแล้วก็ปรุงรสชาติของไอศครีม สดๆให้เห็นเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการร้องเพลงให้ดูด้วยนะคะเป็นบริการพิเศษนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะโอเคค่ะพนักงานมาและสักครู่ค่ะสั่งเป็นไอศครีมเครปนะคะอ่ะ นั่นดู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 これ私たちのนะคะเขาก็มาไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ มาแล้วเห็นไหมจะคล้ายๆกับเมืองไทยนะคะ
しょうか、応援しましょうか。
あ、大丈夫ですよ。
เอ๊ะเอ๊ะ歌ってください。
お願いすれば。お姉さんからお願い。
どうしますか？歌ってくださいね。
お願いすれば。
あ、歌ってください。
はい。
歌。
あ、大丈夫です。
はい、お願いします。優しいですね。
いや、全然、もうみんなに歌ってるんで。
はい。
お仕事ですから。
<laughs> ก็ถามเขาว่าร้องเพลงได้ไหมก็บอกได้ค่ะก็มันเป็นบริการอยู่แล้วนะคะแล้วก็
こんにちは、コールドストーンになります。
ฟ้าก็บอกเขาว่าใจดีจังเลยเขาบอกต้องใจดีค่ะเพราะว่านี่คือบริการของเราชีก็พูดอย่างนี้ นี่ชีกำลังผัดแล้วค่ะ
こちらお混ぜしていきますね。
ใช่ชีก็อธิบายนะคะ ว่าเดี๋ยวจะผสมแล้วนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้าฟ้าหรอกนะเห็นอันนี้เลยดีกว่า นี่มีเลือกเยอะแยะเลย คลิปนี้ฟ้าทำเพื่อผู้ติดตามโดยเฉพาะเลยนะคะทุกๆคนที่รักฟ้าจังค่ะ สการ
チョコチップハッピーです。
ใช่ชีบอกว่าชีกำลังใส่ช็อกโกชิพนะคะ
はい、ではお混ぜしていきますね。
ชีบอกว่าให้รอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะการทำจะเหมือนในประเทศไทยเลยอะค่ะ แต่ว่าจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ
じゃあ、お歌歌いますね。
ชีบอกกำลังจะร้องเพลงแล้วอาริงาโต
はい、ではこんにちは、コールドストーンへ
ไฮ
ようこそ。チキバンバン、チキチキバンバン、チキバンバン、チキチキバンバン、チキバンバン、チキチキバンバン、アンアンスポンジケーキ、ピーカンナッツ、アーモンド、ミスミ、ブルーベリアイスクリームバニラキャラメルソースチョコチップ M&M レインボーオレンジブラウニーバンバンバンチキチキバン
かわいい。เล่นกับกล้องสุดฤทธิ์ค่ะ
ローコーストエバーハッピーチキチキバン。
โอ้かわいい。ฮักคุจู
でこちらそれぞれ、
ค่ะ
クレープお包みしますね。
はい、わかりました。
お先奥のレジでお会計お願いしてもいいですか。
はい、ชี้บอกให้ไปจ่ายเงินค่ะ โอเคนะคะถ้าไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมฟ้าจังนะคะ คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปด้วยそれではまた会いましょうね。จุบุจุบุยศชาฉันเป็นตุ๊ดจบปะจุบุจุบุยศชาค่ะบ๊ายบายโตจังไอซาสึเยจังไอซาสึบ๊ายบายバナナです。ありがとう。ได้รับแล้วค่ะありがとう。
こちらですね。こちらチョコレート。あ、逆でしたか。はい、ありがとうございました。
すいません。はい。またねกันค่ะ ว้าว。